สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะปูเป้นะคะจากช่อง Pupe Signature ค่ะ วันนี้ปูเป้จะมาถวายสังฆทาน แล้วก็จะมาเยี่ยมผู้ล่วงลับของปูเป้นะคะณวัดศรีวารีน้อยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ แต่ว่าเงียบเหงา เพราะว่าพิษของโควิด คนก็ไม่กล้าออกจากบ้านนะคะ ไปค่ะไปถวายสังฆทานกันนะคะ
สังฆทานที่ปูเป้เตรียมไปวันนี้นะคะ จะเป็นสังฆทานสดนะคะ ก็คือผัดไทยกับหอยทอดอย่างละหนึ่งถุง มีทิชชู่ให้พระด้วย แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ที่ขาดไม่ได้ แล้วก็มีผ้าไตรจีวรค่ะ
หลังจากทำสังฆทานแล้วปูเป้ก็จะมาแปะทององค์หลวงพ่อเสือขอพรนะคะ เรื่องธุรกิจการงาน ให้ทำมาค้าขายคล่องนะคะ ธุรกิจไม่ติดขัดค่ะ และปูเป้ก็ได้เข้ามาปิดทองลงหลวงพ่อเสือด้วยนะคะ หลวงพ่อเสือนี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่วัดศรีวารีน้อย นี่เป็นองค์หลวงพ่อเสือที่แกะจากไม้นะคะ แกะสลักจากไม้ ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ
ในอุโบสถหลวงพ่อเสือจะมีการทำบุญให้เลือกแบบหลากหลายมากนะคะ
ไปทำสังฆทานมาแล้วนะคะ ก็มานั่งเล่นนะคะ ที่ศาลาริมคลองนะคะ บรรยากาศก็ร่มเย็นดีนะคะ ที่ปูเป้ทำสังฆทานที่ว่าถ้าหากว่าเป็นสังฆทานสดแล้วก็สังฆทานแห้งนั่นหมายถึงอะไรนะคะ สังฆทานสดนั้นเมื่อพระได้รับไปแล้วนะคะ อย่างเช่นที่เราถวายก็จะมีอาหารนะคะ น้ำนม อะไรที่เป็นของสดที่สามารถทานได้เลยนั้นนะคะ เมื่อพระนำไปก็คือไปทานได้เลยก็คือก่อนเที่ยงนะคะ พระฉันเที่ยง เราก็จะได้บุญกุศลนั้นทันทีทันใดเลยค่ะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรหรือญาติญาติญาติเราอ่ะที่ล่วงลับไปแล้วก็จะ ได้ในทันทีนะคะ แต่ถ้าเป็นสังฆทานแห้งอย่างเช่น สังฆทานที่พระไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อาอาจจะเป็นอย่างเช่นที่ ถังสังฆทานอ่ะที่มีหลายๆอย่างนะคะ ที่นำมาใส่ไว้นะคะ บางทีพระก็ไม่ได้แกะใช้นะคะ เราควรจะเลือกหาสังฆทานของเราห่อเอง อย่างเช่น ผงซักฟอกนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ ที่ล้างจาน ยาสีฟัน แปรงสีฟันนะคะ ยาสระผม สบู่นะคะ อันนี้คือพระท่านได้ใช้จริงๆนะคะ นำไปใช้ประโยชน์ ได้จริงๆนะคะ แล้วก็เวลาที่ท่านใช้ใช่ไหมคะ อานิสงส์การที่เราถวายสังฆทานไปนั้น ทำให้ญาติเราได้รับในผลบุญนั้นเลยค่ะ อย่างไรแล้วก็ตามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ อันนี้มันเป็นความเชื่อของปูเป้เองนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปสอดคล้องกับความคิดเห็นของคนอื่นแต่อย่างใดด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ